ทรงผมทรงสั้นเสยเป็นทรงที่สาวยุค 90 จะชอบมากๆนะคะสำหรับเคสนี้ลูกค้าไม่ได้ดัดผมมาเป็นปีแล้วค่ะ ลูกค้าเป็นคนที่มีเส้นผมตรงก็เลยดูลีบแบนนะคะ ก็เลยอยากดัดให้ได้ดูมีวอลลุ่มดูผมพองๆค่ะ ก่อนที่จะทำการดัดเจี๊ยบก็พาลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูปรับสภาพผมก่อนการดัดนะคะสำหรับเคสนี้ผมของลูกค้าค่อนข้างที่จะสั้นค่ะ เจี๊ยบก็จะ ม้วนดัดก่อนนะคะ ยังจะไม่ได้ตัดแต่งทรงค่ะ เพราะว่าผมสั้นมากค่ะ เดี๋ยวจะม้วนแกนไม่ได้ เคสนี้แกนที่เจี๊ยบเลือกใช้ก็จะเป็นแกนไซส์ 0.7 หรือประมาณ 0.8 นะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ลอนหยิกๆค่ะ น้ำยาที่เจี๊ยบเลือกใช้ก็จะเป็นน้ำยา L'Oreal สูตรอ่อนแอนะคะ หลังจากที่ม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็หยอดน้ำยานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้หมวกคลุม ในการที่เราใช้หมวกคลุมผมหลังจากที่ใส่น้ำยาดัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะช่วยให้ผมมีความร้อนจะทำให้ผมหยิกเร็วยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็จับเวลานะคะ ในแต่ละเคสอะค่ะ สภาพผมของลูกค้าจะมีความหยิกเร็วช้าแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้เวลาจะไม่ตายตัวค่ะ หลังจากนั้นพอได้เวลาแล้วเราก็มาเช็คลอนผมนะคะ พอได้ลอนหยิกตามที่เราต้องการแล้ว ก็พาลูกค้ามาล้างน้ำยาดัดออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำยาโกกล็อกลอนตัวที่2ค่ะ ในการที่เราล้างน้ำยาดัดออกก่อน แล้วมาใส่ตัวที่2จะช่วยทำให้ผมของลูกค้าไม่แห้งแข็งกระด้างนะคะ ตรงนี้จะทำให้ลอนผมของลูกค้านุ่มค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทิ้งเวลาของน้ำยาโกก หรือน้ำยาล็อกลอนเอาไว้10นาทีค่ะ แล้วเราก็มาแกะ แกนออกให้กับลูกค้านะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปสระด้วยแชมพูแล้วก็ปรับสภาพหลังการดัดค่ะ แล้วเจี๊ยบก็จะมาตัดแต่งทรงอีกทีหนึ่งนะคะ เก็บความเรียบร้อยให้กับทรงค่ะ สำหรับงานดัดเย็นนะคะ หลังจากที่เราดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ถ้าลูกค้าเซตเองก็อย่าลืมใส่เซรั่มจับลอนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยแห้งเองได้ค่ะ งานดัดเย็นจะหวีได้ตอนเปียกนะคะ แห้งแล้วห้ามหวีค่ะ ถ้าแห้งแล้วหวีผมจะฟูกระจายลอนจะไม่สวยนะคะ สำหรับเคสนี้พอเจี๊ยบตัดแต่งทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจี๊ยบก็จะไดเซตทรงให้กับลูกค้าค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าไม่มีเวลาที่จะย้อมผมปิดผมขาวนะคะ ลูกค้ารีบค่ะ ก็เลยไม่ได้ปิดผมขาวไปด้วย หลังจากที่ดัดเสร็จแล้วลูกค้าบอกว่าลอนสวยหยิกถูกใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานดัดเย็นทรงสั้นเสยค่ะ ทรงผมของสาวยุค 90 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ